ครับทุกคนนะฮะ อันนี้มันก็เหมือนผักกระเฉดนั่นแหละเนาะ เมื่อก่อนป้าเขาเคยแกงให้ผมกินอยู่นะ มันเป็นผักกระเฉดยักษ์อย่างที่ผมว่าบางคนก็เป็นเขาบอกว่าเป็นมายาลาบ ผมว่ามันเป็นผักกระเฉดนี่แหละนะฮะ แต่มันดกมากนะเป็นมีอีกพันหนึ่ง เนี่ยถ้าเราปล่อยทิ้งไว้อะมันจะเต็มสระเราเลยนะฮะ มันจะเต็มสระเราเลยทำให้น้ำมันเน่า ปลาก็หายใจไม่ได้ เมื่อเช้านี้ผมเอาขึ้นหมดเลยเห็นไหม โล่งหมดเลย นะ สะอาด เดี๋ยวผมจะให้ไปดูที่ ไม่เอาออก มันจะทำให้เกิดน้ำเน่า เดี๋ยวผมจะเอาให้ไปดูนะ ครับ มาดูตรงนี้นะ ตรงนี้ผมไม่เคยเอาออก และทีนี้เขาก็จะหนาแน่นมากเลยนะครับ แม้แต่ปลาก็ยังผ่านไม่ได้อะเพราะมันจะหนามาก แล้วก็ ถ้ามัน ถ้ามันแก่ขึ้นมามันก็จะเน่านะฮะ มันเน่าแล้วก็อันใหม่ก็จะขึ้นมาทับถมกัน ทำให้เกิดน้ำเน่าแล้วก็ไม่มีอากาศด้วยนะฮะ เพราะฉะนั้น ถ้ามันมีมันก็ดี เพราะว่ารากมันนี่ปลาเขากินได้ แต่เราก็อย่าให้มันเยอะเกินนะฮะ เอาให้มันแค่ พอมีรอยน้ำให้ปลาได้กิน แต่ถ้ามีเยอะก็ต้องเอาออกนะฮะ นี่คือคือข้อดีและข้อเสียของต้น ผักกระเฉดยักษ์เนี่ยนะฮะ โอเคนะฮะ